นางก้อยบอก ก้อย เอาทำไมต้องอาบในคลองอ่ะ
อ้าวคุณไปอาบที่ไหนอ่ะ
อาบในอ่างไม่ได้
รหัสไม่มีไม่เป็นไร
สองรุ่นคือรุ่นที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 26 27 นะคะเป็นของศูนย์การเรียนวัดสารอดกับศูนย์เรียนวัดบางประกอบนะคะครั้งนี้เป็นรุ่นที่2นะคะรวมกันทั้งหมดมี3ศูนย์การเรียนนะคะก็คือศูนย์การเรียนวัดเกียรตินะคะศูนย์เรียนวัดสนและศูนย์การเรียนวัดราชบูรณะนะคะ ครูขอความอนุเคราะห์นะคะขอ กรรมการรุ่นนะคะรุ่นที่2นะคะขอเป็นชาย3หญิง3นะคะกรรมการรุ่นธรรมดาทำที่อะไร1นะคะดูแลความเรียบร้อยของทุกคนนะคะช่วยเหลือใครเจ็บป่วยเป็นไข้หายาให้เพื่อนทานนะคะแล้วก็ใครจะไปไหนมาไหนนะคะให้บอกประธานรุ่นไว้ประธานรุ่นก็เปรียบเสมือนครูนะคะคือได้รับผิดชอบมอบหมายงานจากครูให้ดูแลพวกเธอเพราะเขาจะใกล้ชิดพวกคุณมากกว่าครูนะคะบางทีครูอาจจะออกไปประชุมไม่เจอกันก็ให้กรรมการ บอกเขาไว้แล้วเขาแจ้งครูไปหลังนะคะ ว่าคนสวยๆหล่อๆ6คนนี้เป็นใครมาจากไหนนะคะเดี๋ยวให้แนะนำชื่อตัวเองแนะนำว่าใครเป็นประธานรองประธานทำที่อะไรบ้างนะคะแล้วก็ให้เบอร์โทรกับเพื่อนๆไปด้วยนะคะเผื่อเพื่อนๆฉุกเฉินขึ้นมาได้ติดต่อ6คนนี้ได้นะคะอ่ะเริ่มจากสาวสวยก่อนละกัน
สวัสดีค่ะดวงดาวชัยเจริญค่ะชื่อเล่นชื่อดาว เบอร์โทรนะคะ อ๋อศูนย์โรงเรียนวัดสนค่ะ เบอร์โทร 0880153642 ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมบัญชาโพธิวงศ์ครับศูนย์การเรียนวัดสนครับ เบอร์โทร 0898278799 0898278799 ประธาน เป็นประธาน
สวัสดีครับผม วิทยาศักดิ์ดอนในสวนครับชื่อเล่นชื่อดาวครับ ศูนย์การเรียนรู้วัดราชบูรณะครับผม เบอร์โทร 0870163313 ครับ ทำหน้าที่รองประธานครับ
ครับผมปัทมานนท์พงษ์คำน้อยชื่อเล่นชื่อแฟดครับ เบอร์โทร 095676377 ครับ ครับผม ครับเรียนวัดลาดครับ เลขาครับผม
ค่ะ ชื่อนางสาวสายบัวเสือลูกค่ะ จากศูนย์การเรียนวัดสนค่ะ เบอร์โทรจำไม่ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภาวรัตน์ประสบสัตย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องเปเป้ค่ะ มาจากศูนย์การเรียนวัดสนค่ะ
เป็นไงคะท่านเห็นหน้าเห็นตากรรมการและทั้งสวยทั้งหล่อของเรานะคะก็ดูหน้าดูตากันไว้ใครมีปัญหาหาครูไม่เจอนะคะติดต่อ6คนนี้ได้ได้เบอร์โทรแล้วนะคะ ก็มาพูดคุยกันนะคะมาปรึกษาเขาได้ปวดท้องขอยานะคะก็มาหาทั้ง6คนนี้
ตัวก่อนบางคนอาจจะยังไม่รู้จัก รู้จักยังวัดสน ถ้าใครบอกไม่รู้จัก เตรียมตัว โอ้ยไม่มีสิทธิ์หรอก นะ วัดเกียรติอาจจะยังไม่รู้จักนะคะวัดล่าอาจจะเป็นบางท่าน แนะนำตัวเองในสถานะของนะคะตัวแทนของวิทยาลัยฐานเทคโนโลยีนะคะชื่อเต็มวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีนะคะสอนปวส ส่วนป.ตรีก็สอนป.ตรีด้วยนะคะในสาขาบัญชี นะป.ตรีก็ใช้ชื่อสถาบันเทคโนโลยียานยนต์มหาชัย สถาบันเรามีทั้งหมด4สถาบันนะคะตั้งแต่อนุบาลถึงปริญญาตรี อนุบาลใช้ชื่อนะคะ British Columbia นะคะใครมีลูกมีหลานไปเรียนได้นานาชาติจะจบใช่ไหมคะ ใช่ไหมที่นั่งอยู่ตรงนี้เข้าค่ายคุณธรรมก็คือจะต้องจบทุกคน เรียนที่นี่จบแน่นะคะกศน.เขตราษฎร์บูรณะจบ 100% จบแน่นอนไม่ได้จบชีวิตนะจบการศึกษา นะแล้วเราก็ต้องมองการศึกษาเพื่อต่อยอดออกไปอีก อย่าหยุดแค่ม.ปลายอย่าหยุดแค่ม.ต้น นะคะอย่าหยุดแค่ประถม วันนี้อาจารย์เอาสิ่งดีๆมาให้ เหมือนกับเอาข้าวมาให้เธอกิน เธอจะเลือกกินหรือเปล่าอาจารย์ไม่รู้ หรือเธอจะไม่กินข้าวไปกินขนมปัง
นะคะมาเลี้ยงเราทุกคนหลังจากที่เราพักกิจกรรมกันนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ โรงเรียนผ่านคืนดีนะคะของกศนเขตราชบูรณะมากนะคะที่ยังมีน้ำใจนะคะแล้วก็ยังให้ความรู้ให้กับนักศึกษาต่อกศนนะคะยังนำสิ่งดีๆมามอบให้กับเราค่ะ ขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอตัวแทนรับน้ำหนึ่งคนค่ะมา นะคะ เหมาะสมแล้วนะคะ ทางกศนเขตราชบูรณะนะคะ ก็จะขอมอบนักศึกษากศนเขตราชบูรณะนะคะ ให้อยู่ในความดูแลของพระวิทยากรจำนวน2 วันจริงๆ
แสดงความ ใครมาครั้งที่สองแล้ว ใครมาอบรมครั้งที่สองแล้วที่นี่ มีแค่หนึ่งคนที่เหลือใหม่หมดเลยเหรอ ก็ เป็นไงเข้าวัด เข้าหน้าตาพระขายผีขนาดนั้นเลยเหรอ ที่เห็นพระคิดถึงอะไรเป็นอันดับแรก คิดถึงผีนะ แสดงว่าพวกเราต้องหน้าตาต้องปรับปรุงพอสมควร ที่ทำให้เขานึกถึงผีได้ พระช่วยได้ ช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะครับช่วงนี้ พระไม่ค่อยว่างจะช่วยเหลือใคร นี่รู้หรือยังว่าวิธีการกราบพระต้องกราบยังไง เวลากราบพระต้องกราบยังไง พนมมือกราบเลยเหรอ เวลาปกติเวลาเราไปวัดเวลาเรากราบพระเรากราบไง ไหนลองทำแบบปกติเลยทั้งหมดพร้อมเริ่ม ปกติเวลาที่เราไปวัดเลย แล้วแต่ครับเพราะว่าแต่ละปกติของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันรูปสองมีพระอยู่ หรือสามเธอไปกราบเจออะไร ถ้าไม่เจอพระไม่เจอพระพุทธรูปเธอจะเจออะไร เจอผีนี่เธอจะมากราบผีอยู่วัดอยู่เลย เวลาเรากราบพระเนี่ยเจอพระพุทธรูป อันนี้จำไว้นะแล้วก็ให้ไปใช้ชั่วชีวิตเลย ใช้ชั่วชีวิตเวลากราบพระอันดับที่หนึ่ง ข้อแรก ให้เรามองสิ่งที่เราจะกราบให้ชัดเต็มสองตาก่อน คือเวลาเราจะกราบอะไรเนี่ยให้มันเห็นได้เห็นเต็มสองตาไม่ใช่กราบแบบเขาสืบกันมาหรือว่าเป็นอะไรที่เราไม่รู้ว่าเป็นอะไรอยู่ข้างหน้า ให้มันเต็มสองตามองให้เห็นเต็มสองตา บางคนเข้าไปบนศาลา ก้มไปปุ๊บพอไปนั่งปุ๊บก็เมะเมะเมะเสร็จแล้วก็ปุ๊บหันหลังปุ๊บก็ไปเรียบร้อยแล้ว พระบนศาลายังไม่ได้ทักทายยังไม่ได้ทำอะไรเลย หน้าก็ยังไม่ทันได้เห็นแต่หลังมันไปไวไปแล้วเนี่ย อันนี้เอาใหม่ข้อที่หนึ่ง ไปนั่งลงเสร็จแล้วก็นั่งให้แล้วก็มองสิ่งที่เราจะกราบให้เต็มสองตาไม่ต้องรีบ มองเสร็จสักสามครู่มองปลายจมูกไว้ แล้วก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆสักสามครู่ เสมือนหนึ่งเรากำลังสูดเอาลมหายใจที่พระพุทธรูปพ่นลมออกมา เข้าสู่ร่างกายเหมือนสูดเอาคุณงามความดีเข้าไป ในขณะเดียวกันก็ปล่อยลมหายใจออกช้าๆเสมือนหนึ่งเรากำลังถวายลมหายใจเท่าที่เรามีต่อพระพุทธรูป และอธิษฐานจิตว่า ชีวิตนี้ ของข้าพเจ้า ขอนับถือ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือนับถือพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งเป็นสรณะชั่วชีวิต สักสามครู่มองปลายจมูกไว้ แล้วก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆสักสามครู่ เสมือนหนึ่งเรากำลังสูดเอาลมหายใจที่พระพุทธรูปพ่นลมออกมา เข้าสู่ร่างกายเหมือนสูดเอาคุณงามความดีเข้าไป ในขณะเดียวกันก็ปล่อยลมหายใจออกช้าๆเสมือนหนึ่งเรากำลังถวายลมหายใจเท่าที่เรามีต่อพระพุทธรูป และอธิษฐานจิตว่า ชีวิตนี้ของข้าพเจ้า ขอนับถือ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือนับถือพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งเป็นสรณะชั่วชีวิต จากปากของพระพุทธเจ้าเอง และลำดับต่อมาก็คือหันไปมองที่ หูทั้งสองข้างของพระพุทธรูป และอธิษฐานจิตว่าชีวิตนี้เป็นต้นไปเนี่ย ขอให้หูคู่นี้เนี่ย ได้ยินแต่เสียง ธรรมะของพระพุทธองค์ ได้ยินแต่เสียงสิ่งที่ดีๆที่ทำให้เราบรรลุธรรม สิ่งที่ดีๆนะ ไม่ใช่สิ่งที่เราฟังแล้วแบบสะเทือนในอารมณ์มาก เสร็จแล้วก็หันกลับมา มองที่หน้าอกด้านซ้ายของพระพุทธรูป ตรงหัวใจ และให้เราอธิษฐานจิตว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้เข้าใจถึงธรรมะของพระพุทธองค์ เอาไป ใคร จะขยับ ไหน เราเต็มใจไหว้กันหรือเปล่า ถามเลยเพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋า เราสองคน ไม่ได้รู้จักกันดีเท่าไหร่หรอก ที่ฉันนั่งอยู่ข้างหน้าเธอ ฉันก็ไม่ได้เต็มใจนั่งเท่าไหร่หรอก ฉันแค่ทำตามพระบอก แต่เพื่อนจ๋า ถึงฉันจะไม่เต็มใจ แต่ฉันก็ได้นั่งข้างหน้าเธอแล้ว ฉันสิ มองมาที่ตาของฉัน เธอคงไม่เห็นที่ตาของฉันหรอก ฉันล้างมาให้แล้วเพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋า มองมาที่ตาฉัน นี่เธอหลบตาฉันทำไมเนี่ย เพื่อนจ๋า มองมาที่ตาฉัน เราสองคน จะมีชีวิตอยู่ร่วมกัน2 วันต่อจากนี้ไป ตอนนี้แบบไทย ใช่บ้าที่ไหนไทย เอาไหนคนยุโรปเขาเห็นเจอกันเขาทักทายกัน จับมือกันเอามือฮัลโหล ไหนฮัลโหลเอาทักทายแบบไทย ขอบคุณแบบญี่ปุ่น สวัสดีอย่างยุโรป ญี่ปุ่น จีน จีนเปลี่ยนคู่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  ห้ามซ้ำคู่เดิมนะห้ามซ้ำคู่เดิมอย่างน้อยๆให้เกือบไม่ได้ให้ครบไม่ได้นะสวัสดีอย่างไทย ญี่ปุ่น ไทย อังกฤษ จีน จีน ฝรั่งเศส เปลี่ยนคู่อังกฤษ เปลี่ยนคู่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  ขยับไปขยับไปอย่าอยู่ที่เดิมไป ฝรั่งเศส เปลี่ยนคู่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  ทั้งหมด จีน ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น เกาหลี เอาไม่ได้สอนเหรอไม่เป็นไรความอะไรครับเราสามารถยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้ คือเราต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นหรือพูดง่ายๆเขาใช้คำว่า ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น
โอ้ มีเสียงนะมีเสียงนะ เออไว้ข้างหลังว่ะไว้ข้างหลังว่ะ
เอาได้ป่ะ นี่ของนายนี่ของเรา